สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูราศีมังกรกันนะคะ วันนี้ มานับกันว่ามีนะคะกี่คำเนาะ คือจริงๆแล้วน่ะ กลัวว่าจะพูดไม่มีหางเสียง แต่ว่ากลายเป็นว่า พูดมากไป ทีนี้ จะไม่พูดแล้วนะ จะว่าเสียงแข็งไม่ได้ <laughs> เพราะว่า คือเราก็กลัวว่าจะพูดไม่เพราะ พูดแล้วฟังมันไม่ระรื่นหู ทีนี้ เราก็มาเช็คดู มันก็เยอะจริงๆนั่นแหละ ไม่รู้พูดไปกี่ร้อยคำไม่รู้ แต่ว่าคลิปนี้จะลดให้น้อยลง มาดูราศีมังกรกันดีกว่าในเดือนกันยายน ใครที่เป็นมังกรเข้ามาดูได้ เข้ามาส่องได้ หรือใครจะมาส่องชาวมังกรก็ได้ ต้องบอกว่ามันเป็นดวงโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักสุขภาพ ใครที่มีดวงอยู่ ที่ดีอยู่แล้วก็ข้ามผ่านไปได้ ดูเป็นความบันเทิง ดูเพื่อแบบ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ เนาะ มาดูกันเนาะชาวมังกร นะจ๊ะว่า เดือนสิงหาคม ไม่ใช่สิ เดือนกันยายน มันจะต้องเป็นสิงหาทุกทีเลย อันนี้เป็นเดือนประจำกันยายนนะจ๊ะ ว่าชาวมังกร เดือนกันยายนเนี้ย มีอะไรไม่ค่อยที่จะ พอใจไม่ค่อยจะปลื้มใช่ไหม เพราะว่า พลังงานของคุณมันเป็นสี่ถ้วย เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าสี่ถ้วยของมังกรน่ะ ในเดือนกันยายน ตัวเนี้ย มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจ รู้สึกไม่ค่อย ยินดีกับ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะในเดือนกันยายนที่มันจะ ไม่แฮปปี้ ต้องว่าแบบนั้นเลย ไม่แฮปปี้ไม่ปลื้มเลยทั้งเงินทั้ง ความรัก หรือว่าจะไปติดต่อไปประสานงานอะไรเนี่ยมัน ล่าช้ามันติดขัดมันสะดุด รวมไปถึงสุขภาพด้วยระวังนะจ๊ะชาวมังกรก็ต้องดูแลให้ดี นะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า ความรัก หรืออะไรก็ตามที่เกิดกับชาวมังกรในช่วงนี้ หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงิน เนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เรื่องเงินเรื่องใหญ่ เรื่องเงินเรื่องใหญ่จริงๆเรื่องงานเรื่องใหญ่เรื่องปากท้องนี่เป็นเรื่องใหญ่มากจริงๆ สำคัญมาก เรามาว่ากันถึงเรื่องของการงานของมังกรก่อน เป็นสี่ถ้วย งานที่ จะต้อง ไปติดต่อ ไป ประสานงาน ไปเจอคน การค้าขาย นะไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองาน เสริม เนาะ full time part time งานอิสระ มันจะต้องมีเหตุทุกทีมันจะต้องมีเรื่อง มันจะต้องมีอะไรทำให้สะดุดชะงักติดขัด ทำแล้วก็มีปัญหา ปัญหามันเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปัญหามันเกิดจาก การ หมุนเงินไม่ทัน เงินช็อต หรือ มังกรในบางท่านที่ ไปกู้มาไปยืมมา ระวังนะจ๊ะเดือนกันยาเนี่ยมันจะทำให้เงินขาดมือ ใช้ไม่ทัน หามาก็ คือ รายรับ ไม่พอกับรายจ่าย รายจ่ายเยอะกว่าแบบนั้นน่ะในช่วงเดือนกันยายน บางทีรายได้มันลดลงแล้วแต่ว่ารายจ่ายมันยังเท่าเดิมอ่ะ มันทำให้ชาวมังกรอาจจะ เครียด แล้วก็พานที่จะแบบหงุดหงิดอ่ะ แบบนั้นน่ะนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะเราก็ มองช่องทางหาอะไรใหม่ๆทำที่มันจะให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอะนะ The World จริงๆคุณมีโอกาสแต่ว่าโอกาสนั้นมันสะดุด มันเป็นเพราะเหตุการณ์ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้อะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นปัจจุบันเนาะปัจจุบันก็เห็นอยู่ว่าสภาพเศรษฐกิจมันเป็นยังไง ไม่ว่าเราจะลงทุนหรือว่าเราจะทำอะไรนั้นน่ะ มันต้องมีเหตุตลอด คือเหมือนทำท่าเหมือนจะดีทำท่าเหมือนจะ ไปได้ แล้วก็ดีขึ้นแต่ว่ามันก็มีเหตุสะดุดมันก็เลยทำให้ ชาวมังกรแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ บางทีก็ท้อบางทีก็เหนื่อยใจบางทีก็ถอดใจ เนี่ยดูสามดาบ รู้สึกท้อมาก ท้อมากเหนื่อยใจหนักใจ รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ ทั้งๆที่แบบว่า เราก็เตรียมการมาดีทำอะไรมาดี บางท่านก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคู่ครองสนับสนุน หรือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ว่า ไม่ว่าจะยังไงในเดือนกันยานี้ชาวมังกรในบางท่านน่ะ ก็ยังมีเหตุทำให้ เงินช็อต เงินขาดมือหมุนเงินไม่ทันยังไงยังไงก็หมุนไม่ทันระวังนะคะระวังเรื่องของ รายรับรายจ่ายต้องวางแผนให้ดีนะ เพราะว่าดูแล้วยังไงยังไงคือเงินช็อตแน่นอน ค่ะแล้วก็ใครที่ เป็นหนี้สิน มีการหยิบยืมมีการกู้มาก็ระวังให้ดีนะคะ แบบนั้นแหละ แล้วก็เรื่องของความรักความรักในเดือนกันยายน ความรักนี่ระวังเรื่องของการมีปากมีเสียง กับมือที่สาม หรือความรักที่ชาวมังกร มีคู่อยู่แล้วนะมีคู่อยู่แล้วแต่ว่า เนื่องจากชาวมังกรน่ะ ต้องบอกเจ้าเสน่ห์เดอะสตาร์ เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ มีคน ให้ความสนใจ มีคนเข้ามาหามากกว่า2คนขึ้นไป มันเป็นจังหวะชีวิตที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะเป็นแฮงแมนด้วย นะเดี๋ยว อยู่ดีๆกล้องมันก็มืดขึ้นมา มันเป็นจังหวะชีวิตที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆมันเลือกใครไม่ได้แล้วมันก็ตัดจบไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับว่ามันคาราคาซัง คือความรักมีปัญหาแต่ก็เลิกไม่ได้อะประมาณนั้น ไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าเลิกกับใครคนใดคนหนึ่งไปได้ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะทั้งสามดาบทั้งแฮงแมน แล้วก็ ความรักที่ ยังมีตัวจริงอยู่ แล้วก็มันจะมี คนอื่นๆเข้ามาอีกที่มังกรไม่ยอมจบ แบบนั้นน่ะ วุ่นวายเหมือนกันนะความรัก นะเตรียม สับรางให้ดี หรือ เลิกไม่ได้เพราะคนที่เข้ามา มังกรมีใจให้เขาแล้วไง คือพอรักแล้วมันก็ ทำใจลำบากอะเนาะ ไม่รู้อะความรัก มังกรเดือนกันยานี้ก็วุ่นวายเหมือนกันนะ ทั้งคนเก่าคนใหม่เลยล่ะ ไม่รู้จะเอายังไงดี นะคนที่อยู่ก็ ไม่ใช่คนที่เข้ามาก็ใช่แต่ เวลามันไม่ได้อะ เขามาในช่วงที่มังกรอาจจะมีคู่แล้วหรือมังกร เข้าไปในจังหวะที่คนที่เขาเข้ามาน่ะเขาก็มีคู่แล้วเช่นกัน แบบนั้นเลย เนี่ย มีคู่แล้ว มีคู่แล้วแต่มีคนเข้ามาอีก หรือยังไม่จบกับอันเก่า ยังไม่เคลียร์ แต่ก็ดันมีคนใหม่เข้ามา ความรักช่วงนี้ก็ ไม่รู้จะเอายังไงแน่เนาะ ชาวมังกร ค่อนข้างที่จะปวดหัว ไหนจะเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักด้วย ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย ไม่รู้จะเอายังไงดี เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงไง ความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน Temperance มันอยู่ที่ใจของคุณหรือเปล่า มังกร มังกรไม่เด็ดขาดเองนะ พอไม่เด็ดขาดแล้ว ไม่หนักแน่นในตัวตน ไม่หนักแน่นในความคิดความรู้สึก มันก็เลยทำให้ความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันกลับไปกลับมา แล้ว มันก็เลยไม่รู้จะแก้ไขยังไงอะ แบบนั้นเลยอะ หรือไม่ต้องแก้ไขแล้วเดินกันไป2คน3คน4คน เนาะ มันเป็นปัญหาที่พูดยากนะ เพราะว่ายังเคลียร์ไม่ได้ไงในเดือนกันยายนนี้ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามของชาวมังกร ยังเคลียร์ไปไม่ได้ในลักษณะของความชัดเจน ทั้งงาน ทั้งความรัก ทุกอย่าง ทุกอย่างดูจะแบบสะดุดแล้วก็มีปัญหาไม่ราบรื่น ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ก็มีปัญหาเช่นกัน อย่างที่บอกก็คือ มันจะมีรักซ้อน มันจะมีรักแทรกเข้ามา เป็นสามดาบ ให้ปวดหัวกันไป เนาะ คนมีเสน่ห์ก็ทำยังไงล่ะ ทำยังไงที่จะจัดการกับความรักตรงนี้ นะ อันไหนที่เป็นตัวจริง อันไหนที่เป็น เขาเรียกว่า ตัวสำรอง มันก็ไม่ใช่ตัวสำรองนะ มันอยู่ที่ว่าต่างฝ่ายต่างรู้ไหมล่ะว่าเรามีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้ว แต่เรายังตัดใจไม่ได้ แบบนั้นมากกว่า พอเราจัดการกับความรู้สึกเราไม่ได้ ตัวเราเองนั่นแหละมันจะแย่ นะจ๊ะชาวมังกร ถ้าหากว่าจัดการความรู้สึกตรงนี้ได้ คุณก็จะรู้สึกสบายใจ เป็นเดอะสตาร์ มีความสุขกับความรักที่มีอยู่ หรือมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ คนดีๆที่คุณมีอยู่ หรือคนใหม่ ตัดจบกับคนเก่าที่ไม่ดีไป แล้วก็ไปเริ่มกับคนใหม่ที่ดีๆ ก็นะ ถ้าเลือกได้ก็ดีนะ มันจะได้ไม่ปวดหัวแบบนั้น แต่ถ้าเลือกไม่ได้มันก็จะวุ่นวายอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ลงตัวนะ ของชาวมังกรในเดือนกันยา ผลสรุปเป็น8เหรียญ 8เหรียญนี่ก็คืออาจจะเหนื่อยหน่อยใช้ความพยายามนิดนึง ความมั่นคงของคุณน่ะมีแน่ แต่ใช้ความพยายามอาจจะต้องเดินทาง นะคะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับ อะไรก็ตามที่คุณจะต้องจัดการ ใช้ความพยายามสูงนิดนึงมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่บทสรุปก็คือเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้แบบนั้นของชาวมังกรแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพ สุขภาพต้องบอกว่า มันอาจจะมาจากความเครียดนะ สี่ถ้วยไมเกรนปวดหัว ลม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ลมมันออกจากตาปวดออกเบ้าตาอะไรอย่างเงี้ยคือปวดจนออกเบ้าตาอย่างเงี้ย ระวังน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยจากเรื่องความเครียดจากเครียดจากการจากงานจากเงินด้วย จากการที่ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่พอเครียดแล้วมันก็นอนไม่หลับสุขภาพก็ไม่ดี ต้องหาเวลาพักผ่อนออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดีนะคะหลักๆก็นี่แหละ ระวังโรคประจำตัวกำเริบด้วย ก็นี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมของชาวมังกรประจำเดือนกันยาฝากกดติดตามกดกระดิ่ง นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ของชาวมังกร จบเพียงเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ